สวัสดีค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มาต่อกันในเกม Florence นะคะ part ที่ 4 มาเริ่มกันเลยดีกว่า ว่าพลอยเนี่ยอยากจะรู้เรื่องราวตอนต่อไปแล้วนะคะ บท 17 เศษซาก โห ยังเป็นเรื่องราวของความรักอยู่นะคะ ทำไมคุณ อุ๊ย เดี๋ยวนี้เราต้องทำไงอะเราจะเอาออกเหรอ อ๋อ เราต้องลบคุณคริส ออกไปนะคะ ในการที่เราแบบว่าเลิกลากับใครสักคนหนึ่งเราก็ต้อง move on อะเนาะ โอเค หวังว่า คุณคริสจะ มีชีวิตที่ดี แล้วน้องฟลอเรนก็จะต้อง move on แล้วมีชีวิตที่ดีได้นะคะ ตอนนี้เนี่ยจากที่เคยอยู่ด้วยกัน ตอนนี้น้องก็กลับมาใช้ชีวิตคนเดียว แล้วอยู่คนเดียว ทำไมเขาถึงยัง หน้าตาน้องแบบเหมือนแบบว่ายังคงนึกถึงคิดถึงคุณคริสตลอดเลยอะ ยังคงแบบว่ามองที่ข้างๆนะคะ ตัดสินใจที่จะโทรหาแม่เหรอ ฮัลโหล แม่คะสะดวกคุยหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก คือจากที่น้องเนี่ยแทบจะแบบ เวลาคุยโทรศัพท์กับแม่นี่คือแบบเหมือนกับแบบ น้องแบบจะรีบตัดบทจบทุกทีแต่ครั้งนี้เนี่ยน้องเนี่ยตัดสินใจที่จะโทรไปหาแม่ก่อนน่าจะเป็น เรื่องที่น้องแบบว่าต้องการคำปรึกษา บท18ปล่อยไป ก็ยังคงเป็นการ เรื่องราวของการที่น้องเนี่ยจะต้อง move on จากคุณคริสนะคะ จากความรักครั้งนี้ แต่มันก็คงจะเป็นเรื่องที่ ดีที่สุดสำหรับน้องอ่ะ น้องก็ต้องลืมให้ได้นะคะ ต้องก้าวไปข้างหน้าให้ได้ แล้วในอนาคตน้องก็ต้องไปพบเจอกับคนใหม่ๆ บท19 ตื่น ตื่นได้แล้ว ฟลอเรนซ์ตื่น เขย่า เขย่าตัวน้องให้น้องตื่น ลืมตาแล้วนะคะ เฮ้ย อันนี้คือสี เอ หยิบออกมา นี่มัน สีนี่นาเหมือนน้องยังไม่เคยใช้เลยหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ น้องเคยใช้ไปแล้วตอนที่วาดรูปคุณคริสนะคะ แล้วตอนนี้น้องจะวาด เรามาดูกันว่าน้องจะวาดเป็นอะไรนะ แต่งแต้มลงไปแล้ว ตอนวาดน่ะดูหน้าน้องจะมีความสุขเลยนะคะ อุ๊ย ตอนนี้เริ่มที่จะดู สดใสมากขึ้นนะ ทำกับข้าวกับแม่ รางวัลที่2เฮ้ยน้องวาดรูปแล้วก็น่าจะเอาไปประกวดนะคะ ได้รางวัลที่2มาด้วย ตอนนี้น้องน่าจะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแล้วแหละ ชมรมวาดภาพ มีไปเข้าชมรมวาดภาพด้วยนะคะ เจ้าเหมียวลบ มีน้องเหมียวด้วย โอ้โห อันนี้ก็คือ เราวาดรูปขายด้วยนะคะ ขายออกหมดเลย ขายแล้วขายแล้วด้วย มีคนกดถูกใจกดแชร์เยอะมาก วางจำหน่าย อันนี้ก็คือกราฟก็คืออยู่ในลักษณะที่ พุ่งขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลย นับเงินนับเงิน เราก็จับคู่ ตอนนี้น้องน่าจะมีเงินเก็บเยอะแล้วนะเนี่ย จากตอนแรกที่ น่าจะทำงานในออฟฟิศนะคะ ที่ นั่ง คิดเงินในออฟฟิศตอนนี้ก็มานั่งนับเงินของตัวเองละ <laughs> บท 20 เดินหน้าต่อ หลังจากนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีแล้วสินะ มีการ์ดด้วยนะคะ ขอให้โชคดี แก้วน้องแมวแน่ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ทำงานแฮะ พอคิดว่าเก็บอันนี้เลยน้องแพนด้าน่ารักมาก แล้วก็การ์ดตรงนี้ต้องเก็บนะคะ ปากกาด้วยไหม ปากกาของเราอะเราเอามา แก้วน้ำน้องแมวด้วย อันนี้แม็กนี่น่าจะเป็นของสำนักงานนะ เครื่องคิดเลขก็น่าจะเป็นของสำนักงานหรือเปล่าเนี่ย แต่เราเก็บได้เหรอ เก็บ เออ เหมือนจะเป็นรูปนะคะ วันดีๆกับคลิช โอ้ดูน้องจะ move on ได้จริงๆแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยมองรูปเก่าๆน้องก็คือยังคงมีความสุขอยู่นะคะ น้องจะเก็บไว้หรือเปล่า ไม่เก็บสิ เราไม่อยากเก็บ เอาเราเก็บก็ได้อะ <laughs> เขาให้เก็บ แสดงว่าน้องอยากจะเก็บนะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆแล้วกัน ครั้งหนึ่งเราเคยมีความทรงจำดีๆ อยู่กับคุณแม่ ถ่ายรูปกับคุณแม่ ตอนนี้น้องบอกว่า ดูสิเสื้อผ้าของน้องนี่น่าจะเป็น แบบคล้ายๆกับรูปที่น้องวาดเลยอะเป็นรูปดอกไม้นะคะ โอ้ แล้วตอนนี้น้องได้จัดเป็นนิทรรศการเลย มีรูปภาพของน้อง ใครนี้ สวัสดีค่ะ คุณชอบรูปภาพนี้หรือเปล่าเอ่ย ครับ ผมชอบมากเลย โอ้ ตอนนี้เนี่ยน้อง น่าจะมีชื่อเสียง มากมายเลยทีเดียวนะคะ สวัสดีค่ะ ฉันคือผู้ที่วาดภาพนี้เอง <laughs> ตอนนี้คนแบบว่ามากมาย เข้ามาดู การเดินหน้าต่อของน้องเนี่ย เป็นการเดินหน้าที่ประสบความสำเร็จมากเลยนะคะ โอ้โห แล้วดูอย่างนี้แล้วเนี่ย รู้สึกตื้นตันใจ จบแล้วเหรอ จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะ โอ้โห เป็นบทสรุปตอนจบที่พอรู้สึกว่า เป็นตอนจบที่ดีมากสำหรับน้อง florence นะคะ น้องเนี่ยก็คือ สามารถ move on แล้วก็เดินหน้าต่อไปได้พลอยก็หวังว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่เจอช่วงเวลาที่ ยากลำบากหรือว่า พลอยคิดว่าการลุกขึ้นแล้วก็เดินต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับใครหลายๆคนนะแต่พลอยเชื่อว่าถ้าเราสามารถผ่านตรงจุดนั้นมาได้แล้วอะพอเรามองย้อนกลับไปอะเราก็จะสามารถมองให้มันเป็นเหมือนเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นที่มันไม่ได้หนักหนาอะไรกับชีวิตบางทีเราอาจจะหัวเราะกับช่วงเวลานั้นด้วยซ้ำว่าเอ้ยช่วงนั้นเราเป็นอะไรเนี่ยอะไรแบบนี้เพราะพลอยเนี่ยก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ เศร้าแล้วก็เสียใจมาเหมือนกันแต่พอเราผ่านจุดนั้นมาได้แล้วเนี่ย คือตอนที่เรายังไม่ผ่านช่วงจุดนั้นเนี่ยเราก็ รู้สึกว่าเรา ไม่คิดว่าเราจะผ่านช่วงนั้นมาได้เหมือนกัน คือแต่พอมันผ่านมาแล้วอะพอเรามองกลับไปแล้วก็เอ๊ะทำไมเราถึงรู้สึกอะไรขนาดนั้นนะอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าเราเริ่มที่จะเข้มแข็งมากขึ้นแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็จะสามารถ ทนแล้วก็อดทนสู้ต่อความ รู้สึกที่มันทำให้เราเจ็บปวดเนี่ยได้มากยิ่งขึ้น ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่รับชมน้อง florence จนถึงตอนจบนี้ หวังว่าเนื้อเรื่องราวของน้อง florence เนี่ยจะทำให้ใครหลายๆคนนะคะรู้สึกว่า มีแรงใจกำลังใจในการสู้ต่อไปนะบ๊ายบาย